Sì, ma è andato via Batistuta, chi è che prendete al posto di Batistuta? Ma Toldo c'è già. Deve fare il portiere Toldo. Ci vuole un attaccante, uno che faccia il gol. Chi farà i gol?
Questo l'ho visto un paio di volte, fa sempre. Ah, lo tengo io. No, questo.
การส่งต่อลักษณะทางพันธุกรรมจากพ่อแม่ถึงลูกคือหนึ่งในความซับซ้อนของสิ่งมีชีวิตที่สามารถอธิบายได้ทางวิทยาศาสตร์ครับ มันเกิดขึ้นอย่างมีที่มาที่ไป ผ่านธรรมชาติที่คัดสรรทั้งยีนเด่นและยีนด้อย ค่อยๆประกอบร่างขึ้นเป็นตัวเรา จนเกิดเป็นพฤติกรรมและรูปลักษณ์ภายนอกบางอย่างที่โยงใยจิตวิญญาณของทุกคนเข้าหากันอย่างน่าอัศจรรย์ วงจรชีวิตใหม่ถือกำเนิดขึ้น เข้าสานต่อสิ่งที่คนรุ่นก่อนฝากทิ้งร่องรอยแห่งอัตลักษณ์บางอย่างเอาไว้ประหนึ่งพันธสัญญาที่ถูกเขียนให้ผู้สืบสายเลือดได้เดินตาม ไม่ว่านั่นจะมาจากจิตใต้สำนึกที่หลบซ่อนอยู่ในมุมที่ลึกสุด หรือจากความกระหายที่สังเกตเห็นได้อย่างโจ่งแจ้งก็ตาม หรือบ้างก็อาจจะต้องแบกรับความกดดันมหาศาลจาก DNA ของพ่อหรือแม่ ที่เคยทิ้งร่องรอยความทรงจำอันยิ่งใหญ่เอาไว้ให้คนเกินกว่าครึ่งโลกได้นึกถึง แต่คนแบบชาวบ้าน3ชาวบ้าน4อย่างผมจะไปรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่ะครับ ผมมันก็แค่คนธรรมดาที่ไม่ได้สลักสำคัญอะไรมากมายต่อแรงเหวี่ยงใดๆบนโลก และก็ไม่ได้รู้สึกน้อยใจอะไรกับการถูกนับเป็นหนึ่งในประชากรส่วนใหญ่ของมวลมนุษยชาติที่ยืนอยู่ในสถานะแถวๆคนปานกลางแบบพื้นๆบ้านๆทั่วไปโดยกำเนิด ผมไม่เคยต้องแบกรับภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ไม่เคยถูกมวลความคาดหวังก้อนมหาศาลเข้าเล่นงาน และย่อมไม่ได้มีรหัสทางพันธุกรรมที่วิเศษวิโสจนต้องให้ใครมาไขความลับของจักรวาลที่นี่ แต่นั่นคงไม่ใช่กับเฟเดริโก้ เคียซ่าครับ เพราะถ้าคุณเคยสัมผัสรสชาติของกัลโช่ เซเรียอาแถวๆยุค 90 คุณก็น่าจะรู้ว่าคุณพ่อของเขาแม่ง เก่งชิบหาย ในยุค fever ของดนตรีกรันช์ ผู้คนยังใช้โทรศัพท์บ้าน และรถไฟฟ้ายังเป็นแค่จินตนาการเพ้อฝันแบบหนังไซไฟ กัลโช่ เซเรีย อา คือสัญลักษณ์ของลีกมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลกแบบไร้ข้อโต้แย้ง และเอ็นริโก้ เคียซ่ามันก็ถือเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ที่โดดเด่นในระดับพอหอมปากหอมคอฮะ ที่ผมต้องพูดแบบนี้มันไม่ใช่เพราะว่าผมจะไป nerf เคียซ่าผู้พ่อให้ดูห่วยลงอะไรแบบนั้นหรอกนะครับ แต่เราต้องพูดกันตามตรงว่าเซเรียอาในยุค 90 ถึงต้นๆ 2000 มันคือสังเวียนโคลิเซียมที่รวบรวมเอานักรบแกลเดียเตอร์กันไว้อย่างคับคั่ง มันมากซะจนต่อให้ผมเร่ง speed พูดเร็วเหมือนคำเตือนห้ามดื่มเกินวันละ2ขวดของเครื่องดื่มชูกำลังท้ายโฆษณา มันก็น่าจะยังนานเกินไปอยู่ดี และนี่ผมหมายถึงแค่ผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าด้วยนะครับ กาเบรียล บาติสตูตา คริสเตียน วีเอรี จอช เวอา เบเบซินยอรี เอนัน เครสโป โรเบโต บาโจ เจลูกา วิอาลี ดาริโอ ฮุบเนอร์ โรนัลโด บราซิล มาเซโล ซาลาส อเลสซานโด เดลเปียโร ทั้งหมดนี่คือแค่คร่าวๆนะครับ เพราะมันยังมีตัวเจ๋งๆอีกเยอะมาก พระเอกของเราในคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชื่อที่คุณห้ามลืมนับด้วยเป็นอันขาดนะฮะ แต่ชีวิตของเคียซ่าผู้พ่อมันก็มักจะมีจังหวะนรกเข้ามาขวางกั้นเส้นทางสู่ความรุ่งโรจน์ ไม่ต่างอะไรกับลูกชายของเขาอย่างเฟเดริโกสักเท่าไหร่หรอกครับ เคียซ่าอาจจะถูกยกเป็นหนึ่งในสุดยอดดาวยิงแห่งเซเรียอายุคมหาโหด จากผลงานหวด 203 ประตูจาก 557 นัดตลอดทั้งอาชีพ ซึ่งถ้าหากไม่นับช่วงโดนปล่อยยืมตัวตอนแจ้งเกิดแรกๆ และช่วงฟอร์มโรยกับลาซิโอและก็เซียนาในตอนท้ายๆ เอ็นริโก้ เคียซ่านั้นแทบไม่เคยยิงน้อยกว่า 14-15 ลูกเลยแม้แต่ซีซั่นเดียวนะฮะ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่เคยคว้ารางวัลดาวซัลโวได้เลยสักครั้งเช่นกัน เคียซ่าเคยกดไปถึง 22 ประตูจากการลงสนามอย่างจำกัดจำเขี่ยแค่ 27 นัด โดยเกิดขึ้นในช่วงยุคแรกๆกับซามโดเรียฤดูกาล 1995-96 แต่ก็ยังเป็นได้แค่พระรองต่อจากอิกอร์ พลอตติและเบเบซินยอรี ที่ซัดไปคนละ 24 ลูก เช่นเดียวกับซีซั่น 2000-2001 ที่กด 22 ประตู แต่ก็ยังแพ้เอนันเครสโป ที่หวดไป 26 ถึงตรงนี้เนี่ยบางคนอาจจะรีบพูดขัดขึ้นมาว่า โอ้ย หนึ่งฤดูกาลยิงแค่ 20 กว่าลูก จะชมอะไรกันนักกันหนาวะ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับ แต่จากประสบการณ์ที่เคยมีโอกาสได้ดูมาตรฐานฟุตบอลของเซเรียอาในช่วงนั้นมาบ้างเนี่ย ผมว่ามันเป็นยุคที่ใครยิงได้แตะ 17 19 หรือ 20 กว่าประตู มันก็สุดยอดแล้วนะฮะ เคียซ่าติดทีมชาติอิตาลี 17 นัด ทำไป 7 ลูก เคยถูกเลือกติดทีมไปลุยยูโร 96 และฟรองซ์ 98 รอบสุดท้าย แต่จนแล้วจนรอด เขาก็ยังถูกมองว่ามีศักดิ์ศรีเป็นรองหัวหอกของทัพอาซูรี่ในช่วงเวลาแถวๆนั้นอีกหลายคน และเมื่อพ่วงกับอาการบาดเจ็บที่ต้องเผชิญเกือบตลอดทั้งอาชีพ นั่นก็ทำให้เอ็นริโก้ เคียซ่าถูกกล่าวขานในฐานะของ Nearly Man หรือมิสเตอร์เกือบครับ คือเกือบจะสุด เกือบจะถึง แต่มันก็ไม่ค่อยจะถึงสักที เว็บไซต์วิกิพีเดียมีข้อความที่ระบุถึงเคียซ่าซีเนียร์เอาไว้ช่วงหนึ่งอย่างน่าสนใจว่า one of the best striker in Italian football หรือแปลเป็นไทยได้ว่าเคียซ่าคือหนึ่งในสุดยอดดาวยิงของวงการฟุตบอลอิตาเลียนในยุคนั้น ในวงเล็บว่า when not injured หรือต้องไม่ใช่ช่วงที่ได้รับบาดเจ็บนะฮะ มันฟังดูคุ้นๆคล้ายคนลูกใช่ไหมครับ ทั้งหมดนี้มันนิยามประสบการณ์อาชีพการค้าแข่งของเขาได้ประมาณหนึ่งว่า เคียซ่าน่ะเจ็บบ่อย และถ้ามีเทพีแห่งโชคเกื้อหนุนสักนิด เส้นทางชีวิตของเขาก็น่าจะไปได้ดีกว่านี้ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเอนริโก เคียซ่ามันก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เขาค้าแข่งให้กับปาม่ายุคทองของตระกูลทานซี่เนี่ยแหละครับ โดยช่วยให้ทีมผงาดคว้าแชมป์โคปาอิตาเลีย1ครั้ง และยูฟ่าคัพอีก1ครั้ง แถมในปีที่คว้าแชมป์ยูฟ่าคัพเขาก็ยังระเบิดฟอร์มคว้ารางวัลดาวซันโวในรายการนี้ที่ 8 ลูกอีกต่างหาก เขาเคยตัดสินใจย้ายไปฟิออเรนติน่าในปี 1999 ด้วยค่าตัวที่ถือว่าสูงไม่น้อยในยุคนั้นที่ 14.46 ล้านยูโร พร้อมกับความหวังของบอร์ดบริหารที่อยากจะให้จับคู่ถล่มประตูกับกาเบรียลบาติสตูตา แต่สุดท้ายมันก็เป็นหมัน เพราะเคียซ่าดันมาฟอร์มตกพอดี แถมยังต้องต่อสู้แย่งตำแหน่งกับกองหน้าเสือเฒ่าคลาสดีอย่างเปแดร็กมิยาโตวิชอีกต่างหาก และกว่าทุกอย่างจะเริ่มลงตัว บาติสตูต้าก็กลั้นใจเก็บข้าวของย้ายไปอยู่กับโรม่าซะแล้วฮะ แต่ถึงจะโชคร้ายได้เล่นกับบาติโกแค่แป๊บเดียว เคียซ่าก็แท็กทีมกับคีย์แมนที่หลงเหลืออยู่อย่างรุยคอสตาช่วยกันเข็นทัพม่วงมหากาฬไปจนถึงตำแหน่งแชมป์โคปาอิตาเลียได้สำเร็จในปี 2001 และมันก็ทำให้เขามีความมั่นใจอย่างล้นหลามว่าเขาจะระเบิดฟอร์มที่ดีที่สุดในชีวิตได้ในซีซั่นหน้า ซึ่งมันก็ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นซัดด้วยนะครับ เอนริโก เคียซ่าเปิดตัวฤดูกาล 2001 ถึง 2002 กับฟิออได้อย่างไฉไลโดยการรัว 5 ประตูจาก 5 เกมแรก จนแฟนบอลอิตาเลียนเริ่มหันกลับมามองเขากันอย่างจริงๆจังๆเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี หลายๆคนเริ่มคิดว่าบางทีมันอาจจะถึงยุคทองที่เคียซ่าจะเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งจริงๆสักทีหรือไม่ แต่ทันทีที่เริ่มคิดแบบนั้นแค่แป๊บเดียว เคียซ่าก็ช็อตฟีลทุกคนด้วยอาการบาดเจ็บที่ทำให้เอ็นหัวเข่าของเขาฉีกสะบั้น เคียซ่าเจ็บหนักต้องพักยาว1ปีครับ โดยเกิดขึ้นในช่วงขวบวัยที่อายุเข้าสู่ 30 และทำได้แค่มองฉากจบของฟิออเรนติน่าที่ต้องกระเด็นตกชั้นในปีนั้น แต่ถ้าคุณรู้จักเคียซ่าไม่ว่าจะคนพ่อหรือคนลูก คุณก็น่าจะรู้ว่าพวกเขาไม่ใช่คนในแบบที่จะยอมรับสภาพกับความพ่ายแพ้อะไรง่ายๆครับ เอ็นริโก้ เคียซ่ากับเฟเดริโก้ เคียซ่าใครเก่งกว่ากันครับ ผมว่าก่อนจะออกความเห็นได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย เราอาจจะต้องทำความเข้าใจสไตล์การเล่นที่เหมือนและแตกต่างของพ่อลูกคู่นี้กันก่อนฮะ สิ่งที่เหมือนกันแบบชัดมากของเอ็นริโก้และเฟเดริโก้อย่างแรกเลยก็คือ คาแรคเตอร์ความเป็นนักสู้ พวกเขามีชื่อเสียงในเรื่องของความเป็นมืออาชีพในระดับที่สูงปรี๊ดพอๆกับฝีเท้า ทั้งคู่ไม่เคยทำตัวเป็นปัญหา ไม่เคยเป็นไวรัสของใคร บางคนบอกว่าเฟเดริโกในเวอร์ชั่นร่างทองมีความเร็วที่จัดจ้านกว่าคุณพ่อ ซึ่งเราก็เห็นด้วยนะครับ แต่การจะบอกว่าเอ็นริโกเป็นนักเตะที่เชื่องช้าขาดสปีดความเร็ว เราก็คงต้องขอปฏิเสธว่า มันคงไม่ใช่เช่นกัน เอ็นริโก้ เคียซ่าไม่ใช่แนวรุกตีนจรวดก็จริง แต่เขาไม่ช้าแน่นอนฮะ สไตล์การเล่นของเคียซ่าซีเนียร์มีความโดดเด่นในเรื่องของการจบสกอร์นำมาเป็นอันดับหนึ่ง เขามีความเป็นศูนย์หน้าในแบบ poacher ผสมกับความเป็นหน้าต่ำ เน้นการเจาะคู่แข่งตรงกลาง link up play กับเพื่อนได้ดี เอาง่ายๆก็คือผมว่าถ้าพูดถึงแค่เรื่องการยิงประตูเนี่ย ผมว่าเคียซ่าคนพ่อคมกว่าคนลูกครับ สัญชาตญาณนักฆ่าสูงกว่า วิ่งหาช่องยิงเก่ง แถมยังแอบมีทีเด็ดจากลูกฟรีคิก ที่ถึงแม้จะไม่โหดถึงขั้นมิไฮโลวิช เรโคบ้า หรือว่าโรบี้บาโจ แต่เคียซ่าผู้พ่อก็แอบสวบฟรีคิกเข้าตรงตะข่ายบ่อยอยู่ไม่น้อย แต่ถ้าถามว่าเขาเป็นผู้เล่นที่เหนือกว่าลูก 100% เลยไหม ผมก็คงไม่กล้าพูดเต็มปากได้ขนาดนั้นเหมือนกันครับ เพราะสิ่งที่เราต้องชื่นชมเกี่ยวกับเฟเดริโก้ เคียซ่าก็คือ เขาเป็นผู้เล่นที่ยืดหยุ่นต่อแท็กติกระบบการเล่นมากกว่าคุณพ่อของเขาหลายเท่า เฟเดริโกสามารถเล่นทางริมเส้นได้อย่างเป็นธรรมชาติมากกว่า แม้กระทั่งในตำแหน่งวิงแบ็กก็เคยเล่นมาแล้ว แถมยังทำได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา นั่นแปลว่าเขาเป็นแนวรุกที่สามารถถอยลงมาช่วยเล่นเกมรับได้ดีพอตัว และถึงแม้จะไม่ได้มีความเป็นศูนย์หน้าพันธุ์แท้แบบพ่อ แต่เคียซ่าคนลูกก็สามารถสอดขึ้นมาหาช่องทำประตูในแบบที่คู่แข่งไม่ทันได้ตั้งตัว หรือในภาษาอังกฤษที่มักจะเรียกกันว่า Shadow Striker หรือศูนย์หน้าเงานั่นแหละครับ เฟเดริโกไม่ใช่แนวรุกในแบบที่เห็นแก่ตัว เขาพร้อมที่จะสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมก่อนเสมอ และถึงแม้จะมีส่วนสูงแค่ 175 เซนติเมตร เตี้ยกว่าคุณพ่อของเขา 1 เซน แต่ว่าเฟเดริโกกลับมีรูปร่างและมวลกล้ามเนื้อที่แลดูกำยำแข็งแรงกว่าคุณพ่อของเขาอยู่พอตัวเหมือนกัน เคียซ่าคนพ่ออาจจะโดดเด่นในเรื่องการยิงประตู แต่เขามีกรอบการเล่นเฉพาะตัวที่อาจจะต้องอาศัยความเข้าใจจากคนรอบข้างนิดนึง และมักใช้วิธีการโจมตีกองหลังด้วยเซนส์การเข้าหาบอลในจังหวะที่ถูกที่ถูกเวลา สัมผัสบอลแรกหรือ first touch ของทั้งคู่ อยู่ในระดับที่เนียนแบบไม่มีอะไรให้ติ แต่ถ้าเป็นทักษะการเลี้ยง การกระชากบอลผ่านคู่แข่ง เฟเดริโกก็น่าจะอยู่ในจุดที่เหนือกว่า ในวงเล็บที่ว่าต้องเป็นช่วงฟิตเต็มร้อยนะครับ ส่วนในเรื่องของความสำเร็จ ทั้งคู่ก็ถือว่าผ่านการคว้าถ้วยแชมป์มาแล้วเหมือนกัน แต่ถ้าเราเช็คไทม์ไลน์ระยะเวลาที่ใช้สร้างชื่อกันจริงๆเนี่ย เราจะพบว่าเคียซ่าคนพ่อต้องใช้เวลาล้มลุกคลุกคลานสั่งสมวิชาในช่วงเริ่มต้นอยู่นานถึงราวๆ 5-6 ปี เห็นได้จากการถูกส่งไปเล่นให้กับทีมอย่างเตราโม เคียติ โมเดนา และก็เครโมเนเซ่ ก่อนจะก้าวขึ้นมาสร้างชื่อได้จริงๆในปี 1995 กับทีมบ้านเกิดอย่างซามโดเรีย แต่นั่นไม่ใช่กับเฟเดริโกนะครับ เพราะเขาเป็นเด็กฝึกของฟิออเรนติน่าที่พอถูกดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ก็ปักหลักในเกมระดับสูงได้ทันที ต่อด้วยการถูกทีมยักษ์ใหญ่อย่างยูเวนตุสดึงตัวไปร่วมทัพ และคว้าแชมป์โคปาอิตาเลีย 2 สมัย และที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือเฟเดริโก้ เคียซ่าคือหนึ่งใน key man สำคัญของทีมชาติอิตาลี ชุดที่ผงาดขึ้นครองแชมป์ยูโร 2020 ครับ นั่นแปลว่าเคียซ่าคนลูกกระโจนใส่เข้าหาความสำเร็จได้เร็วกว่าคุณพ่อของเขาพอตัว ตอนย้ายไปอยู่ยูเวนตุสด้วยสัญญาถาวรสนนค่าตัวเฉียด 40 ล้านยูโรบวก add-on อีก 10 ล้าน เคียซ่าจูเนียร์เพิ่งจะมีอายุแค่ 25 ปีเท่านั้นนะครับ แต่ก็อย่างที่ทราบๆกันนั่นแหละฮะ เพราะมันดูเหมือนว่าภาพลักษณ์ของการเป็นแข้งที่ได้รับบาดเจ็บออดๆแอดๆจะกลายเป็น DNA ที่เขาได้รับการส่งต่อจากคุณพ่อของเขามากพอๆกับพรสวรรค์เช่นกัน งานวิจัยด้านพันธุกรรมศาสตร์และโมเลกุลจากโบฮาเซกแอนด์มานซุยระบุว่า ลักษณะนิสัยและทักษะพรสวรรค์บางอย่างเป็นสิ่งที่สามารถถ่ายทอดผ่านทางพันธุกรรมได้ถึง50%ขณะที่อีกครึ่งหนึ่งเกิดจากการกระตุ้นผ่านปัจจัยภายนอก เช่นการเลี้ยงดู และก็สภาพแวดล้อม นอกจากนี้ค่าเฉลี่ยทางสถิติยังระบุด้วยว่า องค์ประกอบในเรื่องความแข็งแกร่งของมัดกล้ามเนื้อ ความคล่องตัวในการเคลื่อนไหว หรือว่าไหวพริบปฏิภาณ มันมักจะเป็นสิ่งที่ถูกส่งต่อมาจากพ่อโดยส่วนใหญ่ ขณะที่คุณแม่จะให้ในเรื่องของสติสัมปชัญญะ ปัจจัยในเรื่องมันสมองความเฉลียวฉลาด แต่นั่นก็ไม่ใช่กฎที่ตายตัวเสมอไปหรอกครับ เพราะถ้าการส่งต่อลักษณะทางพันธุกรรมมันเป็นกฎที่ตายตัวขนาดนั้น เราคงได้เห็นลูกชายหรือว่าลูกสาวของผู้ที่ประสบความสำเร็จในแขนงใดๆก็ตามบนโลกเข้ามาสานต่อรอยเท้าอันยิ่งใหญ่ของบรรพบุรุษกันได้หมด และคำว่าลูกไม้หล่นไกลต้นจะกลายเป็นประโยคที่ไม่เคยเป็นความจริง เช่นเดียวกับการที่จะไม่มีนักฟุตบอลคนใดที่พุ่งชนความล้มเหลวโดยการที่มี genetic ความเป็นแข้งระดับโลกของคุณพ่อไหลเวียนอยู่ในสายเลือด คราวนี้กลับมาที่ประเด็นหลักของเรานะครับ ถ้าสังเกตกันดีๆเราจะพบว่าการส่งไม้ต่อระหว่างพ่อลูกตระกูลเคียซ่าไม่ว่าจะมองในแง่ยีนเด่นหรือว่ายีนด้อย มันไม่ใช่แค่เรื่องของการส่งต่อลักษณะทางกายภาพหรือทักษะพรสวรรค์นะฮะ แต่การที่พ่อลูกสักคู่หนึ่งจะถอดแบบรอยเท้ากันออกมาได้เหมือนขนาดนี้ มันจะถอดกันแค่เรื่องพันธุกรรมไม่ได้ครับ แต่มันต้องถอดแนวคิดจิตวิญญาณออกมาด้วย
I know sometimes life can be tough. And you feel like you just had enough.
มันจะมีคำคำหนึ่งของคนอิตาเลียนที่เรียกว่า predestinato ครับ มันเป็นคำที่ใช้นิยามถึงเด็กสักคนที่ถูกลิขิตให้พบกับชะตาที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าคุณคือเด็กคนนั้นที่ไม่ได้เชื่อถือเรื่องโชคดวงอะไรมากมาย และก็ไม่ได้มีความมั่นใจล้นทะลักแบบเดียวกับอะคิลิส ที่ยิ่งทะนงเชื่อในศักยภาพของตัวเองอย่างแรงกล้าว่า ตัวเองคือนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่กรีกเคยมีมา คำว่า predestinato ก็อาจจะแปลเปลี่ยนกลายเป็นความกดดันที่ถาโถมเข้าใส่คุณอย่างมหาศาล เฟเดริโกคือหนึ่งในคนที่ถูกตีตรานี้มาตั้งแต่วันแรกที่เขาสร้างชื่อในทีมชุดใหญ่กับฟิออเรนติน่าแล้วครับ นั่นก็เพราะมันมีสัญญาณบ่งบอกบางอย่างที่ชัดเจนว่า เขามีศักยภาพที่จะเดินตามรอยเท้าหรืออาจจะไปได้ไกลกว่าคุณพ่อของเขาจริงๆ โรแบร์โต มันชินีอดีตเทรนเนอร์ทีมชาติอิตาลีชุดแชมป์ยูโร 2020 ที่เคยเป็นทั้งเจ้านายของเฟเดริโกในรั้วทีมชาติ และก็เคยเป็นเพื่อนร่วมทีมของเอ็นริโกตั้งแต่สมัยอยู่ซามโดเรียออกมาระบุว่า หากพูดถึงแค่ทักษะพรสวรรค์ในสนาม สิ่งที่เหมือนกันมากๆของพ่อลูกคู่นี้คือสิ่งที่เรียกว่า last touch before a shot on target หรือจังหวะแต่งบอลสุดท้ายก่อนยิงประตู แต่นอกเหนือจากเรื่องนี้ ทั้งคู่เป็นผู้เล่นที่มีสไตล์แตกต่างกันอย่างชัดเจน ขณะที่ฟาบิโอ คันนาวาโรอดีตปราการหลังบัลลงดอร์ทีมชาติอิตาลีชุดแชมป์โลกก็ระบุว่า เฟเดริโกมีศักยภาพที่จะไปได้ไกลกว่าคุณพ่อของเขา และมันไม่ใช่แค่เพราะพรสวรรค์ทางฝีเท้าที่ส่งต่อกันมานะครับ แต่คันนาวาโรระบุว่าสิ่งที่ดีที่สุดเกี่ยวกับเฟเดริโกก็คือ เวลาที่ลงสนามเนี่ย นักเตะคนนี้มันไร้ซึ่งความหวั่นเกรงคู่แข่งอย่างสิ้นเชิง และเมื่อใดก็ตามที่มีใครพยายามจะบูลลี่เขาในสนาม เคียซ่าจูเนียร์จะพร้อมเปิดสงครามด้วยทันทีแบบไม่ลังเล และมีความกระหายในการเอาชนะมากกว่าเดิมหลายเท่า ถึงแม้ว่าตอนนั้นทีมจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแค่ไหนก็ตาม และผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันไม่ใช่สิ่งที่สามารถส่งผ่านได้ด้วย DNA เพียงอย่างเดียว แต่มันสามารถส่งต่อได้ด้วยการเลี้ยงดู การปลูกฝังจิตวิญญาณความคิดที่ดีจากคนเป็นพ่อเป็นแม่ มันคืออีกหนึ่งเบ้าหลอมสำคัญที่สร้างตัวตนในแบบที่เป็นเราฮะ นั่นก็เพราะ DNA ไม่ใช่สิ่งที่สร้างความเป็นพ่อ แต่การอยู่เคียงข้างตรงนั้นต่างหาก ที่จะทำให้คุณกลายเป็นพ่อที่แท้จริง การที่เฟเดริโก้ เคียซ่าดื้อรั้นไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ไม่ว่าจะในวันที่ได้รับบาดเจ็บหนักจนฟอร์มตกอย่างยาวนาน ถูกมองเป็นเพียงแค่ซากปรักหักพังจากช่วงเวลาอันรุ่งโรจน์ของเมื่อวันวาน หรือในวันที่ผู้คนนับล้านส่งสายตาที่สิ้นหวังไปหาเขา ในช่วงเวลาที่ต้องนั่งสำรองครั้งแล้วครั้งเล่ากับลิเวอร์พูล พร้อมกับตีตราว่าเขาสูญเสียสปีด หรือผ่านช่วงเวลาที่พีคที่สุดของตัวเองไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย เคียซ่าหลังเจ็บหนักไม่ใช่เคียซ่าคนเดิมอีกต่อไปแล้ว เอาจริงๆผมก็ไม่กล้ากางแขนปฏิเสธแทนเขาแบบเต็มปากเต็มคอหรอกครับ มันอาจจะจริงก็ได้ แต่ถ้าจริงแล้วยังไงวะ ถ้าจริงแปลว่าเราจะไม่สู้แล้วเหรอ ถ้ามีคนบอกว่าเราเป็นแข้ง injury prone หรือเป็นแข้งกระดูกยุง เราก็จะก้มหน้ายอมรับมันอย่างเต็มใจ ไม่เถียงไม่หือไม่อืออย่างนี้เลยไหม มันก็ไม่เปล่า จะมีมากหรือมีน้อย เราก็ต้องสู้ด้วยทุกอย่างที่เรามีป่ะวะ ผมบอกเลยนะครับว่าจิตวิญญาณนักสู้ที่กล้าหาญแบบนั้น ย่อมไม่ได้เกิดจาก DNA เพียงอย่างเดียวแน่ๆ แต่มันคือการบ่มเพาะสั่งสอนจากคนเป็นพ่อ ที่เคยผ่านช่วงเวลาแห่งการฝ่าฟันโชคชะตาเสงเครงในบางจังหวะของชีวิตตัวเองมาแล้วเช่นกัน ช่วงเวลาที่เคยบาดเจ็บออดๆแอดๆตอนอยู่ปาม่า อีกทั้งต้องเป็นพระรองต่อจากเครสโป หรือกองหน้าเพื่อนร่วมชาติคนแล้วคนเล่า หรือการเจ็บหนักในวัยขึ้นเลข3ตอนสวมเสื้อฟีออ แต่ก็ยังอุตส่าห์ล้มลุกคลุกคลานดึงดันไปต่อกับลาซิโอ แล้วกลับมากู้ชื่อเล็กๆอีกครั้งกับเซียนาในฐานะเสือเฒ่า จากผลงาน 10 11 และ 12 ประตูในการเปิดตัว 3 ซีซั่นแรก จนได้รับการเชิดชูอย่างเป็นเอกฉันท์ว่านี่คือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร เคียซ่าผู้พ่อส่งต่อหัวใจความเป็นนักรบ การไม่ยอมแพ้ ความเป็นมืออาชีพที่ไม่เน้นพูด แต่เน้นทำ ไม่ตัดพ้อตีโพยตีพายโทษนั่นโทษนี่ แต่มุ่งก้มหน้าทำแค่ในสิ่งที่ทำได้ตอนนี้ ซึ่งก็คือสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แล้วทำมันให้ดีที่สุด และเมื่อใดก็ตามที่คุณทำมันอย่างต่อเนื่องด้วยหัวใจจริงๆ คุณก็จะได้รับรางวัลตอบแทนเป็นความเคารพจากผู้คนรอบข้างที่มองเห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ ชีวิตของพวกเราหลายๆคนไม่ใช่ชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ที่สามารถการันตีความสำเร็จหรือว่ายศถาบรรดาศักดิ์ได้แบบพวกคนที่เป็นอัจฉริยะโดยกำเนิดหรอกครับ เคียซ่าผู้พ่อก็เช่นเดียวกัน เขาไม่ได้ทรงเสน่ห์เหมือนโรบี้บาโจ ไม่ได้มี story ก้าวข้ามข้อครหาอันยิ่งใหญ่แบบเปาโล รอสซี่ และย่อมไม่ได้เป็นขวัญใจนักเลงขาบู๊เหมือนมาโกมาเตรัสซี่ แต่เขาคือเพื่อนพระเอกในหนังน้ำดีสักเรื่องที่มีกลุ่มแฟนคลับเหนียวแน่นเป็นของตัวเอง และภาพจำของกองหน้ากระหายเลือดที่สะบัดหนีกองหลังภายใต้เสื้อ oversize ตัวใหญ่ กางเกงพองๆสไตล์ baggy หลุดเข้าไปพังประตูในยุคสมัยที่กัลโช่ เซเรียอาส่องประกายเจิดจ้าที่สุดในประวัติศาสตร์ พร้อมกับเสียงแซ่ซ้องจากแฟนบอลที่จะการันตีให้เป็นเสียงเดียวกันว่า เอ็นริโก้ เคียซ่าคือหนึ่งในสุดยอดดาวยิงที่ร้ายกาจที่สุดคนหนึ่งของเซเรียอา โดยที่ไม่ต้องเอาถ้วยแชมป์รายการไหนมาโน้มน้าวให้เราเชื่อเลยทั้งนั้น ซึ่งจะกลายเป็นบทส่งท้ายที่ตอกย้ำให้เราทุกคนได้เห็นว่า การส่งต่อจิตวิญญาณที่ดี สำคัญกว่าการส่งต่อพรสวรรค์ที่ดี และน่าจะเป็นเส้นทางการต่อสู้ชีวิตที่กล้าหาญในแบบเดียวกับที่เฟเดริโก้ เคียซ่า เฝ้าฝันอยากจะไปให้ถึงแบบเดียวกับคุณพ่อของเขา มากกว่าความสำเร็จใดๆในโลกครับ
You're gonna make it. I believe in you. Trying. Keep on trying, girl. You're gonna make it.